ส่งงานครับ Civic FD 1.8 Auto นะครับ ล้อ 17 คันนี้เคยจัดรีแมปไปแล้ว นานแล้วครับลูกค้าเก่า อัพ กรองอากาศมาใหม่ นะครับกรองอากาศเป็น K&N กรองตัวนอก นะครับเป็นกรองผ้า อันนี้มาจูนเก็บใหม่ครับ น้ำมัน E20 จูนเก็บเรียบร้อยแล้วเก็บค่าเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้จูนเสร็จแล้ว ภายในคันนี้สวยครับ เรือนไมล์อย่างสวยเลย อ่ะ โอเคมีของเทพๆด้วยนะครับ สวยเปิดแอร์ขับปกตินะครับ จับ AF จูนปกติ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันนะ คันนี้จูนไป ปี2 ปีแล้วครับล่าสุดขึ้นไดโน่มา120ตัวมั้งประมาณนั้น อือฮึ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกัน นะครับ เกียร์ดีเปิดแอร์ ปุ๊บอ่ะรอถนนลงแป๊บหนึ่งให้รถพี่เข้าไปก่อน จูนถนนเหมือนเดิมครับ จูนถนนเหมือนเดิม จับ AF ratio เหมือนเดิม นะครับไม่มั่วจูนไม่อะไรทั้งนั้นนะครับ โห เรือนไมล์เขาสวยจริงคันนี้ ไป ลองดูครับอัตราเร่ง0 ถึง 100ล้อ17 FD 1.8 เกียร์ออโต้ นะครับ น้ำมัน E20 ลองดูรถจูนกับไม่จูนเป็นยังไงอันนี้กรองอากาศ K&N นะครับ โอเคไป โอ้โห มีดึง ยาวๆอ่ะ โอเค ลองดูครับ ลูกค้าที่ใช้ Civic FD เครื่อง 1,800 น้ำมัน E20 ล้อ17ลองดูครับรถจูนกับรถไม่จูนต่างกันยังไง จูนแล้วมันดีกว่ายังไงก็ลองจับเวลาดูครับ อ่ะ อันนี้ จูนให้หมดเปิดลงเปิดรอบ ลองดูเปิดรอบกันไหม เดี๋ยวพยายามจะถ่ายให้ดูนะครับ ไป เปิดรอบ7,200นะครับ โอเคครับ จูนถนนเหมือนเดิม จูนกับเรา P-Tuned จูนสดจูนถนนทุกคันนะครับ ไม่ใช่มาถึงปุ๊บเสียบคอม ลงไฟล์ 10 นาทีรับเงิน ปล่อยลูกค้ากลับบ้านเลยไม่ใช่นะครับ อ่ะ อันนี้จูนจนกว่าจะได้ค่าที่ดีที่สุด ผลลัพธ์ของการจูนส่วนใหญ่นะครับ รถขับง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะขับง่ายขับสนุก คันเร่งเบา อย่างบางรุ่นพวก CRV Gen 3 อะไรเงี้ยครับเครื่อง 2,000 รถหนักๆเลย เหยียบจมเท้าและรถยังไม่อยากจะออกเลยอันนั้นแก้ได้หมดทุกอย่างครับ ผลลัพธ์ก็คือ ได้ความประหยัดได้ความสนุกขึ้นมานะครับประหยัดอย่าไปซีเรียสมากกับในเมือง น่าจะประมาณเท่าเดิมหรือดีกว่าเดิมนิดหน่อย แต่วิ่งนอกเมืองดีกว่าเดิมเยอะ ครับ บางครั้งผมทำไปรถรุ่นใหญ่ๆเครื่อง 2004 ขับทางไกลครับ สาขามาเชียงใหม่นะ มาหาผมที่กรุงเทพมาหาที่เสรีไทย ตีมาทำชุดใหญ่ของผมชุด 5,000 มีจูนด้วย ขามาน้ำมัน 1,500 ขากลับน้ำมัน 1,000 ลองดูครับทางไกลดีขึ้นชัดเจน โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณครับ